คลิปนี้กบเลี่ยนหลามจะมาเล่นเกมเทวดาสุดโหด
อยากรู้จริงๆว่าแต่ละเกมมันจะสนุกสักแค่ไหน
พวกเราจะสามารถเอาชนะเกมเทวดานี้ได้หรือไม่ไปรับชมกันได้เลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า GODS WILL กันนะทุกคน
เย้
เย้
ซึ่งแมปนี้นะทุกคนครับเป็นแมปที่จะให้เรานะครับเล่นมินิเกมต่างๆนะคล้ายๆสควิดเกมเลยนะพวกนายนะ
ถ้าบอกว่าคล้ายแบบนี้แสดงว่าเราตายได้สินะเจ้าเกอร์
เออตายได้อย่างแน่นอนแต่ว่าตอนนี้คือหันกล้องไปทางอื่นก็ได้ไหมคนบังโคตรเยอะเลยนะครับเนี่ยดูดี
เออ อ๋อมายืนอะไรเต็มเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เออเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่านะคะโอ้ยค่อยหายใจสะดวกหน่อย
เออ
เฮ้ยนี่เต้นโชว์เลยเออ
คือเกมนี้นะทุกคนครับเป็นเกมที่ทำจากหนังนะครับซึ่งหนังเนี่ยมันมาก่อนสควิดเกมอีกนะเอาจริงไหม
โอ
ใช่
้
นั่นเลยหันมาทางนี้ก็โดนบังอยู่เหมือนเดิมโอเคหันมาทางนี้ต่อเหมือนเดิมไหม
<laughs>
อะไรกันนี่
เจ้ากบนายไม่อยากถูกบังใช่ไหมอ่ะ
เออ
นี่หันเข้าทางนี้เลยเว้ย
เออนี่เข้าหาเลยล็อกเกอร์
<laughs> ใครจะบังได้เราพวกเราก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
ใช่
นี่แหละนะคนครับมันบ่งบอกว่าเราดังไงนะเจอแบบเนี้ยทุกครั้งเลยเนี่ย
ใช่ไปไหนก็มีแต่คนลุมล้อมอ่ะ
แม่นสีดังขนาดนี้แต่ทำไมยอดวิวน้อยจังเลยใน YouTube เนี่ย
เอ
<laughs>
อโคตรจะเศร้า
อย่างเสียใจเลย
อะไรพวกนายเราไปเริ่มกันเลยอวยพรให้พวกเรานี่มีชีวิตรอดนะเว้ยกับมินิเกมนะ
ขอให้รอดนานๆเถอะ
แล้วก็ขอที่หนึ่งด้วย
เอาไม่ว่าทุกคนครับเรามาเข้าห้องกันเลยดีกว่านี่พวกในห้องนี้สิบสี่คนเลยนะเว้ยเยอะมากเข้ามาเลย นี
อ้าว่ โอ้ยห้องเมื่อกี้เขาเริ่มไปแล้วเจ้ากบ
พวกเราเข้าไม่ทันแล้วอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรเข้าห้องนี้ก็ได้นะนี่ใครจะแข่งกับกบเลี่ยนหลามนะทุกคนเข้ามาได้เลยตรงนี้แข่งความหล่อกับพวกเรา
เรเข้ามาเรเข้ามา
ไอ้ เข้ามาเลยเข้ามาให้หมด
ทำไมหน้าฉลามไม่เป็นอย่างนั้นมาแน่
<laughs> มีแต่แว่นโอ้
มาแล้วทุกคนครับนี่คือคุณครูนะ อ้าว
ไอ้
โอ้โหนอนมาแล้ว
โอ้ยดารุมาฟันเหลือง
อย่าขยับเมื่อเขาหันหน้ามาทางห้องเรียนนะแล้วก็ไปกดปุ่มหลังเขาเพื่อชนะนะพวกนายนะเว้ย
โอเค
โอ้ยแถมบอกว่ามีเวลาเก้าสิบวิด้วยนะเว้ย
เอาแหละ เออ
แล้วแล้ว
มาทุกคน โอ้ยระวัง
ว้าว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยระวังนะฉันเห็นมันมี
โอ้ย
ว้าว
ปุ่มผลักด้วยนะ
เออเราสามารถผลักได้นะทุกคน
ว้าว ว้าวมีคนตายอ่ะ
มีความรู้สึกว่าคล้าย A I O U เอะต้องบอกว่า A I O U คล้ายสีนะ
ใช่แล้วอ่ะ
เอะ
เฮ้ยเจ้ากบนายลองผลักสักคนสิลองสังหารหน่อย
นี่ผลักคนนี้
โอ
อ้าว้
อ้าว
จบแล้ววะเนี่ย
เออเรารอดแล้วโอ้
เอออะไรทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในนี้โหเราเป็นกล้วย
ไอ้กล้วยปิดชั้นไม่มีด
ไหนดูไหนดูฉลามสิ
จะกดดูหัวฉันดิ
โอ้ยฉันอยู่นี่ฉันโดดอยู่นะ
โอ้เอเลี่ยนหัวในเลยกล้วยเลยดูดี
เออหน้าทะลุมาด้วยอ่ะ
เอาแหละโอ้โหเดี๋ยวแล้วนี่คืออะไรลิงเหรอ ลิงเกมหลีกเลี่ยงการโจมตีอ่ะแล้วก็ใช้จรวดเพื่อโจมตีเขานะคะประมาณนั้น
โอ้
อุ้ยคนเยอะขนาดนี้รับรองลิงเละแน่เลยเว้ย
เออวุ่นวายแน่ๆว้า
เออมาเลยทุกคน เอ อโอ้เสียงเกมดังมากแล้วเราจะหาจรวดจากที่ไหนอ่ะ
ว้ายกล้วย
โอ้โห อ๋อนี่ไงนี่ไง
กล้วยเพียบ
โอ้ยนั่นไงจรวดเจ้ากบ
วันนี้ไงจรวดไปเล
มาจรวดตรงนี้โหเดี๋ยวโดนแย่ง
ย
ไอ้ลิงล้มแล้ว
หาจรวดไม่เจออ่ะทำไงต่อโจมตีได้ไหม
เออ อ้าว อ้าวนอนเร็วอ่ะ
อุ้ยเขาให้ไขลานน่ะ
ไอ้ไอ้
อ่าลุกแล้วลุกแล้วอ่ะ
โอเคหวังว่าเพลงจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับในเกมมา โอ
อุ้ย้
โอ้ทุบแรงทุบแรงอ่ะ
ดือ
อุ้ยเจ้ากบเจ้ากบเราสามารถกดตีลังกาได้ด้วยปุ่ม คิว นะเว้ย
อ๋อโอเคเตรียมการหลบแบบนี้เหรอ นี่
โอ้ยมีคนตายแล้ว
อ้ายยังตายเด้อเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ขอจรวดหน่อยอย่าบินขอจรวดหน่อย
มาแล้วจรว ดอ่า
อ๋อ อ๋อเกิดอะไรขึ้นจรวดทำไมไม่บินเมื่อกี้
ไปเลยจรวดเอเลี่ยน
เออชวนไปเลยเรียนมาไขลานไขลานเจ้าตัวนี้
ไขเลย
อ่าไขเลยไขเลย
อ๋อกด E เพื่อไขลานทุกคนครับ
ไอ้ไขไม่พอผลักคนด้วยอ้าย
อ๋อปลิว อ๋อ อ๋อทำไมหมุนหัว
อ้าว
อ้าวพังเร็วอ่ะ
ไอ้
เดี๋ยวมันหนึ่งชนะแล้วแหละ
ไป
อ้ายยังไม่จบเว้ย
อ๋อนึกว่าจะชนะ
ตายอุ้ยเลยหัวมันเดินไล่คนด้วยอะเนี่ย
โอ้ยังโหดเลย
เออแล้วมีเสียงเพลงด้วยเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมขออนุญาตปิดก่อนเผื่อลิขสิทธิ์มาโอเคนี่ทุกคนคือจรวดเลยตรงนี้แล้วเราก็ไปพุ่งชนเจ้าลิง
มา นี่แน่
เรียบร้อยอ่ะยังไม่เรียบร้อยนี่หว่า
ว้า
ยังไม่จบ ว้าขี่จรวดไปชนเลย
โอ้ยลมแล้วลมแล้วอ่ะ
โอ้ย
ไขราเนี่ย
แม่ไขแรงเลย
เนี่ยไขเลยขอไขหน่อย
โอเคประมาณนี้ใช่ไหมเจ้าลิงนี่คือรอบสุดท้ายข้างในหรือยังอ๋ออ๋อนี่ไง
อ่ะเรียบร้อยยัง
ลิงกลายเป็นลิงเกียมไปซะแล้ว
เย้ เออน่าจะจบแล้วนะนี่ไง
โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยชนะแล้วทุกคนคะมาเปิดเสียงได้เหมือนเดิมนะครับโอเค โอ้มาเสียง โอ้เสียงดังปิดไปเลยดีกว่าไหมปิดถาวรไปเลย
แสบหู
นั่นแหละทุกคนตอนนี้คือเป็นทีวีนะครับพิซซ่าแล้วนี่
โอ้ยข้างบนมีสควิดเกมด้วยนะเนี่ย
เอ้ยเออว่ะข่าวด่วนนะครับ
เฮ้ย
ข่าวด่วนลิง
เออเป็นข่าวด่วนลิงที่เรากำลังพบเจอเมื่อกี้ดูเหมือนจะเป็นข่าวปลอมนะครับทำให้คนกลัวเลยเลยสักอย่างไม่ใช่ข่าวปลอมครับของจริงครับ
ได้
เฮ้ยพวกผมที่เจอมากับตัวเลย
เอออันนี้คือซ่อนเอ็นเสวงหาหนึ่งคนจะเป็นมันคุณมีเวลาสามสิบวินาทีเพื่อซ่อนแล้วก็อย่าถูกล่านะครับ
โอ
เออ้
ซ่อนแอบแล้วเนี่ย
เออ
ไอ้โอ้ยทำไมตัวเป็นสีเทา
เราต้องไปแอบใช่ไหม
เออซ่อนในมันเนียนกับสิ่งของหรือเปล่าอ๋อ
อ่ะโอ้วิ่งอย่างไว
ตอนนี้ฉันอยู่กับเอเลี่ยนน่ะ
นี่นี่นี่ฉันนี่ฉันหัวในเหลี่ยมๆแล้ววะเนี่ย
เอ้ยนี่ฉันเองตัวเหลี่ยม
โอเคพวกเราอยู่ตรงนี้ลองแอบตรงนี้แล้วมาลองแอบดูหัวฉลามนายเด่นมากบอกเลย
โอ้ นี่ไงผลักฉลามเลย
ไอ้โอ้
ว้าย
นี่ผลักเจ้ากบด้วยเอา
ยโอ้ยนายอย่าฆ่าฉันสิเอเลี่ยนถ้าพวกเรา
โอ้โหไอเลวไอเลว
โอ้
ตายขึ้น
ไอ
ยโอ้
มาทำไง
อืมผลักเลย
ยโอ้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 ย
เนี่ย
อืมผลักเลย
ฉันขอโทษฉันขอโทษโอ้ยโอ้ย
มีคนบอกด้วยอ่ะอย่าออกไปนะมันหาอยู่เว้ย
โอเคเลยครับ
เชื่อฟังเชื่อฟัง
ไอ้หรือว่าคนนั้นคือคนไล่แล้ววันที่ถืออะไรอยู่แน่
เฮ้ยเออใช่นั่นน่ะ
เออเหมือนถือแบบแป้งสีเลยแล้วสักอย่างนึงไง
นั่นนั่นนั่นน่ะ ดินสอหรือเปล่าเฮ้ย
ไอ้ไอ้แอบแอบจะกบแอบ
เออ โอ้แอบเลยเนียนๆ
โอ้ยไอ้ไอ้ใครผลักอ่ะ
โอ้ยแล้วเดินมาผลักทำไมเนี่ย
ไป
ไอ้
เอ๋ฉันถูกฆ่าแล
ออกแล้ว
้ว
ออกแล้ว
โอ้ หนีเลยหนีเลยโอ้ตำแหน่งถูกเปิดเผย
เอาล่ะได้เวลาหนีแล้ว
มันบอกว่าฉันจะฟื้นในเกมต่อไปเว้ย
อ๋อ
ไอ้นี่โอ้ยเล่นไหนเจอฉันได้ไงวะ
ฉันก็วิ่งมามั่วๆก็เจอนายเหมือนกันนี่แหละอ๋อมาแล้วเอ
โอ้เคทุกคนโหผ่านไม่น่าเชื่อนะครับ
ย
เย้
เกมนี้มีชื่อว่าประตูประตูและก็ประตูเลือกประตูที่ตรงกับทีวีนะครับมองหาการเปลี่ยนแปลงในดวงตาและจมูก
อ๋อเก็บจับผิดภาพอ่ะ
โอ้ยต้องช่างสังเกตนะเนี่ยเกมเนี่ย
ใช่ต้องจับผิดภาพให้ถูกนะ
ไหนภาพจากทีวีเป็นยังไงดูตรงไหนไงอ๋อนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ
อ๋อไม่มีกระดุมไม่มีกระดุม
อ
โอ้ยหมุนหมุนหมุน
อ้าว
เออมองล่างยิ้มจมูกเออโค้งบน
โอเคไม่มีกระดุม
โอ้ยโอ้ยอันนี้อันนี้
นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
ไงเดินมาเลย
โอ้ยนายไปเข้าอันนู้นเหรอเจ้ากบ
อ้าวเดี๋ยวจะเกี่ยวพวกไหนคะวันนี้
เฮ้ยและอันไหนถูกกันแน่เนี่ย
เออนั่นดี
เออนั่นสิอันนี้ถูกไหมเนี่ยอย่านะอย่าไม่ถูกเลยนะฉันก็นึกว่าพวกไหนเข้าตรงนี้เห็นคนเข้าเยอะ
ว้าย
โอ้ยพวกเราถูกบอย
ไอ้ฉันก็ถูกวะเนี่ยเออฉันก็ถูกด้วยอ๋อมีสองอันเหรอ
โอ
โอ้ย้ เมื่อกี้ฉันตกใจเลยอ่ะจู่ๆมีคนตายในห้องพวกฉันน่ะ
เอออ่ะแล้วนี่คืออะไรต่อไปหาต่อเหรออ๋อ
ว้ายมีไฟด้วยนี่หว่าโอ้โห
อ๋อ พระเจ้า
ไม่อยากจะรู้เลยว่ามีไฟด้วย
โอ้ยโอ้ยมองบนจมูกตรงเว้ยครั้งนี้
เออ
จมูกโค้งบนมีขีด
ว้าย
อ๋ออ๋อระวังไฟระวังไฟมองบนจมูก
โอ้ยห้องนี้ห้องนี้
อันนี้อันนี้อันนี้เอา
อ่ะเข้ามาด้วยพี่ดาไอ้พี่มาเลยอ่ะ
ไปแล้ว
ว้าย
ทำไมพี่มาเลย
ฉันเจอแต่เอเลี่ยนไม่เห็นเจ้ากบเลยเว้
ไอ้ตะกบ
โอ้
ย
ตะกบอยู่ไหนเนี่ย
ไม่นะ ฉันเข้าไปทันแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วนายจะโดนอะไรเนี่ย
โอ้โหมีคนปล่อยอุนจิมาโอ้โหเรียบร้อยเลย วิ่งเข้าไม่ทันประตูมันปิดก่อนโอ้โหไม่นะ
โอ้ไม่น่าจะเกิด
โอ้
นายถูกฆ่าหมกอุนจีเลยอ่ะเนี่ย
แต่เราสามารถฟื้นคืนชีพได้อยู่นะทุกคนแต่ว่าอย่าตายเยอะเกินเนี่ยมันมีจำกัดนะครับ
โอ้ยคราวนี้ประตูมันกลับหัว
โอเคโอเค
โอ้ยฉันเวียนหัวแล้วเนี่ย
เอ่อมองตรงยิ้ม
มองตรงยิ้มแต่มันกลับหัวมานี่เข้าตามเพื่อนเข้าตามเพื่อนนะ
อ่ะจังหวะนี้เนี่ย
เข้าตามเลย ถ้าพวกเราตายก็ตายหมู่นะเนี่ย
เออเราจะตายด้วยกัน
โอ้โหเนี่ยผักจังเลยโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
โอ้
ผัก
ขยันพักจังเลยฮะ
ยไม่ไหวแล้วพังคืออะไรนี่แน่เออโถ่
ผักผักหาเรื่องต่อยดี
ฮะ
เอ้ยนี่แน่
จะเอาไงฮะ
ต่อยดีอืม
ไอ้
ต่อยมั่วไม่สนใครไม่สนใจ
เออไม่สนว่าลูกใครเผ่าพันธุ์ไหน
เออ
อ่ะผ่านเร็วโอ้ยยังมีเฮ้ย
ไอ้นี่เหมือนเดิมเหรอ
โอ้ยอะไร
อ๋อ
มีลูกบอลน่ะ
เออลูกบอลมาจากไหน
เฮ้ยเอ้ยมองล่างจมูกโค้งนะเว้ย
โอเคโอเคมองล่างจมูกโค้งอ่ะมองล่างจมูกโค้งอันนี้แน่นอนนี่เข้าเลย
ไหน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 
ไอ้อันนี้อันนี้
เข้าไปด้วยกิน
เฮ้ย
มาโอ้โหเกือบโดนผลักออกอะไรน้องสาวผลักผู้หญิงเลย
ว้ายผักอีกแล้ว
ผู้หญิงไอ้ผักนี่ผักหมูผักบัวเลย
ว้ายเอาไงฮะมาดิ
หาเรื่องผู้หญิงก็ไม่สนใจ
มาดิ
นี่แน่นี่แน่
ผู้หญิงเนี่ยแหละชอบมาสู้ใช้ไม่ได้ไงผู้หญิงอ่ะ
นี่ผักกันหมดเลยเนี่ยนิดเนี่ยฮะโอ้โหเมื่อไหร่จะจบเนี่ย
อ่าเรียบร้อย
ว้าเฮ้ยเหลือคนแค่นี้เองอ๋อ
เออแหวใจเยอะๆเต็มๆห้องทุกคนครับดูดีโอ้ยเกมนี้เป็นหิมะนะทุกคนครับผมก็จำไม่ได้ว่าในหนังมันมีหรือเปล่านะ
ฉันจำได้แม่นเลยในหนังไม่มีเว้ย
โอเค
ว้าว
กด A ก็ดีนะคะเพื่อขยับนะแล้วก็กด E เพื่อใช้ power up ได้
โอเค
เออ โอ้ยถ้าไปถึงคนสุดท้ายนี่ฉันว่าอาจจะตายก็ได้นะ
เออไม่รู้ทุกคนคะมาเริ่มเลยดีกว่า A ก็ดีโห
เร่งเลยละกัน
โอ้ยทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ
โอ้โห ว้าว
เออเร็วจริง power up อยู่
นี่แน่ เล่นท่าเลย
โอ้
เฮ้ยใครปาอะไรมาเนี่ย
ยโอ้ยมีอุปสรรคด้วยเว้ย
โอ้ยโอ้โหเป็น
ว้าว
โอ้ยแล้วขี้นกใส่หน้าแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อหลบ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 
มาทางนี้เคหลบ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 หน่อยกระโดดได้ไหม
ว้าว
อ๋ออย่าบังสีขี้นก
เลี้ยวซ้ายขวาอ้าวเดี๋ยว
ว่าช้าโอ้โหมีไอเทมเพิ่มความเร็วด้วยอย่างโหดเล
นี่เลยเพิ่มโล่
ย
เออนี่ทุกคนมานี่โหน่าจะวิ่งได้ไกลอยู่นะ
ว้ายโอ้ยมีทางโค้งด้วยอ่ะ
อ๋อติดสโล
นี่ทางโครงนี้เรียบร้อยเข้าแล้วแหละนี่ไงชนะแล้วถึงไหนอ้าว
อ้าว
ไอ้ยังไม่จบอีกแล้วเนี่ย
เขาบอก reverse เอ้ยจะปะ
โอเคเราวิ่งต่อกันเลยทุกคนครับโดดนี่บันจี้จัมป์โอ้โหที่มาก
ไอ้โอ้ยนี่ฉันอยู่ด่านไหน
เอ๊ะ
จึง
เนี่ย
วิ่งไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจอะไรฉลาม
ไอ้เข้าเส้นชัยคนแรกเลยโว้ย
โอ้
ว้าว โอ้ยฉันเข้าด้วยนี่ไงเข้าแล้วต่อมา
โอ้ยในอันดับสอง
โอ้ฉันเข้าที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยแต่เข้าแล้ว
ว้า
เย
ว
เอ้ อผ่านแล้วโว้ย
โอเคน้องสาวคนนี้ยังขับชนน้ำแข็งอยู่เลย
เสื้อน้ำเงินทำอะไรเนี่ย
เออร์วินเนี่ยเออร์วินกำลังชนน้ำแข็งรัวๆเออเด้อ <laughs> เพื่อส่วนน้องผมชมพูคนนี้กำลังขับมานะคะผมไม่รู้ว่าเส้นชัยอยู่ใกล้แค่ไหนนะต้องรอดู
ฉันว่าไม่ถึงคู่อ่ะเจ้ากบ
เออนี่เวลาหมดแล้วเรียบร้อยอันนี้ไม่ยากนะทุกคนผมว่าง่ายด้วยซ้ำไป
นี่ไงไม่ถึง
แค่ขับเฉยๆเอง
อ๋อนี่มันก็เป็นนี่นะครับถล่มอ๋อเราต้องขับมาหนีให้ได้ก่อนสินะนี่เป็นเกมดอทบอลนะครับจะแบ่งเป็นสองทีมนะให้โยนนี่ใส่ฝั่งตรงข้ามแหละ
อ๋อ
โอ้ยกติกาปกติเลยเนี่ย
เออง่ายๆอ้าว
โอเค
โอ้ยเอเลี่ยนนายเป็นศัตรูของพวกเรา
เออ
เฮ้ย
กด F ใช่ไหมอ๋อกด E ก่อนแล้วก็กด F นะเพื่อปล่อยเอ๊ะใช่
ว้าย
F แล้วอ๋อกดคลิกนะคะผมโอเค
อ๋อคลิกอ่ะนี่แน่
นี่แน่
อ๋อปาใส่ฝั่งข้ามหน่อยเอเลี่ยนในไตซ่
นี่แน่
โอ้ยตายไปให้หมดเลยว้าช้า
นายแหละต้องตายนี่แน่
แน่ โอ้เลือดแต่ละคนตอนแรกนายคือเพื่อนพวกเราแต่ว่าตอนนี้นายไม่ใช่เพื่อนพวกเราแล้ว
เออ
อืม
ฉันจะสังหารพวกนาย
นี่แน่ มันปาโดนยากจังเลย
อ๋อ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 ขอบ้านหน่อยขอบ้านหน่อยไอ้จ้
เออ
ว้าย
โอ้มีคนเลือดสาดแล้ว
า
โอ้ยไม่นะ
เอาไปเลยฉลาม
อ๋อ
เจ้ากบ
ไม่นะ
ว้า
อ้าวจะปาโดนเหรอ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ากดกลับล็อบบี้นะเว้ย
นี่
เออจะไม่กดจะไม่กดอ่ะว้ายเหลือหนึ่งสองแล้วอ่ะ
นี่โอ้โหไม่นะโดนรวม
เฮ้ยเอ้ยจะกบโดนลม
นี่ดีบดีบเค
เอาเลยจะกดสู้ๆปาไปเลย
ดีบดีแบบนี้เลยหล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่อ้าว
ว้า
อ๋อนี่มันคือรอบคัดเลือกนะครับส่งมันฝรั่งร้อนไปรอบๆอย่าเป็นคนสุดท้ายที่มีมันอ๋อเหมือนไอ้เกมเนี่ยที่มีระเบิดกับตัวหรือเปล่า
อ๋ออย่ามีระเบิดถือไว้สินะ
อ๋อ
ใช่ให้อยู่จนกว่าจะจบนะครับห้ามมีระเบิดอยู่ในมือ
โอเคนี่ล่ะ
โอ้ยใช่ไอ้บอกว่าพวกเราจะรอดทุกคนนะเว้ย
อ๋อ ใครมีระเบิด
นี่ไงคนนี้ไงมีเวลา
ไอ้เขาตามนายจะกลับว่า
อ๋อ เฮ้ยส่งไปเลยส่งไปเลย
จะกบ จะกบ
อะไรเราจะส่งอ้าว
อ้า จะกบตาย
เฮ้ยจะขอแอบก่อนดีกว่าไม่ให้ใครเห็นทั้งนั้นน่ะ
ไอ้ฉันด้วย
เอเลี่ยนเนียนจริง
ไอ้เขาตามฉัน
อ่าเหลือแปดวิ
อ๋อฉลามโดนฉลามโดน
เจ็ด หก ฉลามเร็ว
จะหมดเวลาแล้ว
นี่แน่
โอเคเก่งมากฉลามหมดเวลา
โอ้
อ๋อ
ย
โอ้ยเออเนียนอยู่เนียนอยู่ไอเลี่ยน
โอ้ นี่อยู่ตรงนี้ดีกว่านี่หนึ่งวิ เออ
เอ อ
แล้วทำไมมันอยู่
โอ้ยเอ้ยนายแอบ
อยู่
นี่เล่า
แอบแอบ
ใกล้ๆเลย
ไปโดนไปโดนอ๋ออ๋อ
แอบ ระเบิดแน่นอนผู้หญิงเออเหลือในสองคน
เออเอาล่ะ
เออแสดงว่าพวกนายชนะแล้วนะเนี่ย
อ๋อแสดงว่าเราไม่ได้เกิดหรอ
ได้แค่ดูอ่ะเนี่ย
เอาแล้วเอเลี่ยนคือนายต้องถามโอ้ใส่ชุดสู้กันเหรอเนี่ย
โอ้มีชุดได้ด้วย
โอ้ยแสดงว่ารอบนี้ต้องฆ่าของจริงเลยนะ
เออเอเลี่ยนนายคือความหวังของพวกเรา
ได้เลย
นี่ไงเข้าสู่การต่อสู้นะคะโอ้โหดูอลังการว่ะ
โอ้
เออ นี่มันมวยแม่น้ำชัดๆเลยอ่ะ
เออ
เออใครแพ้ได้ลงไปในทะเลโดนฉลามกิน
ฉันรออยู่ฉันหิว
นายตายไปแล้ว
เตรียมตัวต่อสู้กับฝั่งเนินในเลียน
ขอการสามรอบออกจากแพลตฟอร์มสามครั้งเพื่อชนะ
อ๋อห้ามออกนอกวงอ่ะนะ
ใช่แล้ว
จัดการเลยใช้พลังหินซะ
เออสู้ไปเลยฉันเชื่อใจนาย
มา เรื่องแบบนี้ฉันถนัดมากมาเนี่ย
เตรียมตัวต่อสู้สักครั้งนี้อ้าว
อ้าว
อ้าว
ยังไม่ทันอะไรเลย
ชนะแล้วเนี่ย
ยังยังต้องสามรอบ
ไม่มันคือรอบที่หนึ่ง
โอ้
อ่ะฟันเลย
นี่อะไรอะไร
เอาเลยเอาเล
อะไร
ย
สู้เลย
ไอ้โอ้ยได้ทุกทีเล่นดีเขาไม่โดนเลย
ทำไมฉันโดนฝ่ายเดียวเลย
เออในเปอร์เซ็นต์นายเยอะอ๋อถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะมันจะปิวแรงหรือเปล่านี่ไง
ใช่แล้วอ่ะ
โอ้ระวังระวังระวังให้ดีนายปิวแรงแน่นอน
โอ้ฉันจะล้มฉันจะล้มแล้วอ่ะ
ไอ้เปอร์เซ็นต์นายโคตรเยอะเลยไอเอเลี่ยน
โอ้ย
เยอะมากอ่ะโอ
โอ้
้
โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เนี่ยฟันเขาให้เขาปิวไปไม่ต้องบล็อกหนัก
ฉันเนี่ยอะไรจะปิวแทนวะ
เปอร์เซ็นต์เขายังไม่ถึงร้อยเลยอะสู้มาตั้งนาน
เออ
หยิบมาเลยเหมือนหยิบหินแน่
มาฉันถือกำเนิดแล้วอ่ะอาเจ็บอ่ะ
มาทุกคนต้องสามรอบนะครับตอนนี้หนึ่งหนึ่งแล้วนะตกคนละหนึ่ง
นี่แน่ ฮะฮะ โอ้โห
ว้าวอ้ออ้อ
ว้ายโอ้ยเกือบตก
จะล่วง
เพิ่มแป๊บเดียวเปอร์เซ็นต์ไหนจะเท่าเขาแล้วนะ
เอออ้าวเดียวอ่ะ
ว้า ย
อ้าว
อะไร
จบแล้วอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
มันจบแล้วอ่ะ
อะไร finish him อะไรให้ข้าหน่อยไอเล่น
ว้า
อ้าเอเลี่ย น แต่เอเลี่ยนก็ตกแค่สองรอบเองไม่ใช่เหรอเนี่ย
หรือว่าตกสามรอบนี่คือเป็นรอบที่สามคนใครตกรอบสามคนนั้นแพ้แล้ว
เออสองในสามอ่ะ
เอออะไรคนนี้ก็คือได้เปิดประตูมาสู่ชัยชนะนี่ไงทุกคนผู้ชนะคือคนนี้ เอส พี ดี God นะครับ God Dog ด้วยคนนี้
แสบตามากเลยห้องชนะเนี่ย
เออฉันแสบตา
เออยอมแพ้ดีกว่านะดีกว่าเข้าไปเสียบตานะ อ่ะแสดงว่าเราจบแล้วนี่ทุกคนครับนี่เรียบร้อยเกมพระเจ้าจ่านะครับเอาเป็นว่าทุกคนครับถ้าเกิดว่าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
อ่ามีเกมไหนมั่งที่อยู่ในหนังมั่งเนี่ยเจ้ากบ
เออถ้าที่ฉันเห็นก็มีดารุมาเลยนะที่อยู่ในหนังไง
ใช่ ฉันเห็นแค่อันเดียวเองเว้ย
อ๋อแล้วมีอันนึงมีอันเป็นลิงไงแต่ไอของอันนั้นของหนังมันเป็นแมว
อ่า
ใช่ อันนั้นต้องเป็นชูดบาสนะ
อ๋อ